อยากทำเกมต้องเรียนคณะไหน ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เคยเล่นเกม ไม่ว่าจะเล่นน้อยหรือเล่นเยอะ ต้องมีแวบหนึ่งในหัวที่คิดว่าโตขึ้นมา ฉันอยากจะทำเกมกับเขาบ้าง แต่ทีนี้แล้วคำถามคือ อยากทำเกมเราต้องเรียนคณะไหนล่ะคำตอบก็คือจะทำเกมเนี่ยเรียนคณะไหนก็ได้ครับ ไม่เชื่อย้อนไปดูคลิปที่แล้ว ที่เราเคยคุยกันว่า ไม่จำเป็นต้องเขียนโปรแกรมเก่ง เราก็ทำเกมได้ เพราะว่าการทำเกมแต่ละเกมเนี่ยมันประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญหลายศาสตร์ หลายทักษะ หลายอาชีพมารวมกัน รวมพลังกันทำเกมด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเมอร์ artist game designer นักดนตรี marketing และอื่นๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ เราเรียนคณะไหนก็ได้ จะจบสถาปัตย์จบวิศวะ จบบัญชี จบการตลาด จบกฎหมาย หรือแม้กระทั่งจบหมอนะครับ ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งจากบริษัทที่ดังมาก บริษัทที่ทำเกมดังมากระดับโลก บริษัทนั้นชื่อว่า Bioware นะครับ แต่ละคนไม่รู้ว่า Bioware ทำอะไร Bioware ก็คือทำเกม อาร์ พี จี ยอดฮิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Baldur's Gate Dragon Age หรือว่า Mass Effect ที่เกมเหล่านี้มีเป็นซีรีส์เป็นแฟรนไชส์อายุนานมากมีหลาย ๆ ภาค มีหลาย ๆ เกมมาก ๆ เลย ทีนี้ founder หรือว่าผู้ก่อตั้งของ Bioware เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมีประมาณกลุ่ม สี่ห้า คน ทั้งหมดล้วนเป็นหมอครับ เป็นหมอ ทีนี้เมื่อเขาจบหมอมา เขาก็ไปทำงานหาเงิน เก็บเงิน สุดท้ายมาทำอะไรครับ มาเปิดบริษัท <laughs> มาเปิดบริษัทชื่อว่า Bioware จนในที่สุดเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้จักกันว่าโด่งดังไปทั่วโลกเลย เกมดีมากๆ ทีนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าแหมเป็นหมอนี่มีเงินเยอะมีทุนเยอะ จากจะทำเกมอะไรก็ทำได้ มีเงินเยอะขนาดนี้ทำเกมอะไรมันก็สนุก มีทุนเยอะทำสามารถเนรมิตได้ทุกอย่าง แต่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เงินนะครับ จริงๆแล้ว key success ของ Bioware คือ passion หรือว่าใจรักในการทำเกมแล้วก็การเล่นเกมนะครับ ผมอธิบายให้ฟังแล้วกันว่า passion ในที่นี้มันคืออะไร ก็พวกเอ่อ founder ของ Bioware เนี่ยเป็นก่อนที่เขาจะเป็นหมอหรือระหว่างที่เขาเป็นหมออยู่เขาก็ชอบเล่นเกม ซึ่งเกมในที่นี้ที่เขาเล่นเนี่ยก็คือ Dungeons and Dragons ก็คือเป็นเอ่อเกมสวมบทบาทเกม role playing game ที่ไม่ได้เล่นผ่านคอมพิวเตอร์นะครับจะจะเป็นการเล่นผ่านการคุยด้วยกันบนโต๊ะ มีคนหนึ่งเป็น Dungeon Master คอยดำเนินการดำเนินรายการว่าเนี่ยตอนนี้เนื้อเรื่องจะเป็นยังไง ทีนี้เขาชอบเล่นเกมนี้มาก แล้วทีนี้สิ่งที่เขาชอบเนี่ยมันก็ถูกเอามาใส่ในเกมที่เขาทำในดิจิตอลเกมไม่ว่าจะเป็น Mass Effect หรือว่า Dragon Age เพราะว่าเกมพวกนี้มันมีความมันคือเกม อาร์ พี จี และทีเนี้ยสิ่งที่เขาชอบเนี่ยก็คือ อาร์ พี จี เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเขาเอา passion ของเขาใส่ไปในเกมที่เขากำลังทำอยู่ อย่างและอย่างที่ทุกคนเห็นกันว่าเกมมันมีความเป็น role play สูงมาก คือทุกคนที่เล่น Dragon Age เนี่ยมันอินกับบทบาท อินกับเกมมาก จากเรื่องเล่าเนี่ยครับ ก็ได้ข้อคิดมาว่า ถ้าเราจะทำเกมเนี่ย ถ้าเราใส่ความรักใส่ passion ลงไปเนี่ย มันก็ยากมากที่มันจะ fail ได้ หลายๆคนอาจจะคิดว่า แหมโลกสวยจังเลย แต่เชื่อผมเถอะว่า passion ในการเล่นเกมแล้วก็ในการทำเกมเนี่ยมันจำเป็นมาก ๆ เพราะไม่งั้นเนี่ยบริษัทระดับโลกอย่าง Blizzard เองเนี่ยที่ที่ทำ Overwatch หรือว่าทำ Warcraft หรือทำหลาย ๆ เกมที่คนรู้จักกันดี เขาไม่เขียนใน job description หรอกว่าต้องจะสมัครงานในบริษัทเขาเนี่ยต้องมี passion ในการทำเกม แล้วก็มี passion ในการเล่นเกม เพราะว่า skill หรือว่าทักษะต่างๆ มันฝึกได้ แต่ passion เนี่ยมันฝึกไม่ได้ครับ แล้วก็ใช้เงินสร้างไม่ได้ด้วย และที่สำคัญคือ passion มีมอดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ job description หรือสิ่งที่บริษัทระดับโลกเขาต้องการจากคนที่จะมาทำงานให้เขาอะก็ต้องมีตรงนี้ เพราะเขาเองก็ไม่สามารถสร้างได้ ก็สุดท้ายนี้ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยตอบข้อสงสัยให้กับน้องๆ หรือว่านักเรียนต่างๆ ที่มีความฝันอยากจะทำเกม แล้วก็สงสัยสับสนว่าเฮ้ยผมควรจะไปในทางไหนต่อ รวมไปถึงพ่อแม่ของเรานักเรียนที่อยากจะมาทำเกมด้วยนะครับ ว่าคลิปนี้ก็น่าจะช่วยเพิ่มความเข้าใจให้กับตัวพ่อแม่เองแล้วก็ตัวลูกๆด้วย ผมจำสวัสดีครับ